สวัสดีครับ Brain Break ขยับตัวขยับรู้ครับผม
พี่บีมคะมีโต๊ะมาตั้งไว้ทำไมเหรอคะ
อ๋อโต๊ะในวันนี้เนี่ยพี่บีมก็จะเอามาให้น้องๆประกอบกิจกรรมครับผมซึ่งกิจกรรมที่เราจะทำเนี่ยมีทั้งหมด4ท่า4ท่าแล้วก็มี7จังหวะด้วยกันครับผม
พี่แพรวกับน้องๆยังทำไม่เป็นเลยค่ะพี่บีมช่วยสอนหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับท่าแรกเนี่ยเราจะเป็นตบโต๊ะ7จังหวะครับผมลองดูนะครับ
ค่ะ
1 2 3 4 5 6 7ครับผมส่วนท่าที่2เราก็จะเป็นตบโต๊ะ1 2ตบมือ
ค่ะ
3 4 5 6 7แล้วก็จะเป็นท่าที่3นะครับจะเป็น1
1
2
1 2
ครับ3จะเป็นดีดนิ้ว
3
ครับ4ตบโต๊ะ
4
5
5
6
6
7ครับผมจะครบ7จังหวะพอดีส่วนท่าที่4ก็จะเป็น1
1 2 3 4 5 6 7
ครับผมทีนี้เนี่ยเราจะมาลองทำรวมกันดูทั้ง4ท่าเลยทำท่าละ7 2ครั้งเท่ากับเป็น14จังหวะ
ค่ะ
ครับผมเริ่มเลยครับ
ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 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 1 2 3 4 5 6 7
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7
ครับผม
ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าเรียนไงคะ เช่นตอนเช้านะคะ เราก็ต้องกระตุ้นสมองกันนิดนึง หรือว่าจะเป็นช่วงระหว่างคาบเรียนค่ะ
ถูกต้องเลยครับ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่เราจะแบบตั้งใจเรียนใช้สมองเรียนนะคะ
ใช่ครับงั้นวันนี้พี่แพรวและพี่บีมก็ต้องขอลาน้องๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย